น้องเก่งทางนี้ลูกมาหันมองหันมามองแม่นี่ทางนี้ เร็วน้องเก่ง น้องเก่งน้องเก่งลูก หันมาหาแม่มาลูกเร็วทางนี้นี่แม่อยู่นี่ น้องเก่งครับ อ้าวแล้วกัน โป๊ะขวางน้อง <laughs> เก็บมานี่น้องที่กระเดียม ความนานเลยเก่ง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  เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง เก่งยังเลย เก่งเก่งยังเลยครับ เก่งยังเลยครับลูก ว้าเก่งยังเลย ว้ายหงายท้องไปแล้ว หายท้องไปแล้วมาใหม่แล้วลูก มา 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 มาอีกป่ะ มา อ่ะ อ่ะเร็วลุกขึ้น โอ้ย อ่ะไม่พอละพอละพอละ